สวัสดีค่ะ พบกับ Jitja diy อีกเช่นเคยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะชวนทุกคนมารู้จักกับบอนดำ แบล็คเมจิก กันค่ะ ซึ่งบอนดำ แบล็คเมจิก นี้นะคะ ก็จะมีสีสันที่สวยงามนะคะ เลี้ยงง่ายดูแลง่ายนะคะ เลี้ยงยังไงก็รอดค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาดูแล แต่เลี้ยงแล้วสวยงามนะคะ ดำ แบล็คเมจิก นี้นะคะ ก็เป็นโคโลคาเซียนะคะ สกุลเดียวกับเผือกนะคะ หรือบอนนะคะ จะมีหัวอยู่ใต้ดิน ใบของเขานะคะ ก็จะเป็นใบแบบนี้ ใบรูปหัวใจ ชี้ลงด้านล่างนะคะ ใบนะคะ มีสีสวยก็คือเป็นสีดำนะคะ เป็นสีดำถ้าใบที่เขาเพิ่งแตกออกมาใหม่ก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้อยู่นะคะ ชอบแสงแดดนะคะ เมื่อเราปลูกเราก็เอาเขาไปไว้ที่แดดเต็มวันเลยได้ค่ะ เขาชอบแดดนะคะ ยิ่งเจอแดดมากเนี่ยก็ยิ่งให้สีที่เข้มนะคะ สีที่ดำนะคะ สมชื่อของเขาดำ แบล็คเมจิก นี้ก็สามารถเจริญเติบโตได้ดีทั้งในน้ำนะคะ และบนดินนะคะ หรือจะปลูกใส่กระถางแบบนี้นะคะ ก็สวยงามนะคะ ปลูกง่ายนะคะ อันนี้เลี้ยงใส่ถุงดำนะคะ เราปักชำไว้เพื่อจำหน่ายนั่นเองนะคะ ก็จะเลี้ยงแบบนี้กันความสวยงามของเขาก็คือนะคะ เมื่อเขามีใบออกมานะคะ เมื่อเจอแดดจัดๆแล้ว ก็จะเป็นสีออกสีดำ สีม่วงนะคะ แล้วก็ออกสีเขียวอยู่ในกระถางเดียวกัน ซึ่งสวยงามมากเลยค่ะ มาดูนะคะ ต้นนี้นะคะ สำหรับต้นนี้เราเอาไว้กลางแดดนะคะ ให้เขาโดนแดดนะคะ ยิ่งมีสีเข้มและสีดำสวยออกสีม่วง ออกสีม่วงสีดำเลยนะคะ ทุกคน เนี่ย ดูเลยค่ะ พวกนี้จะโดนแดดนะคะ จะโดนแดด แล้วเรามาดูต้นนี้นะคะ ต้นนี้เอาวางไว้ไม่ได้โดนแดดเนี่ย สีเนี่ยก็จะออกเขียวหน่อยนะคะ ใครที่อยากให้เขาสีเขียวก็วางไว้ในร่มนะคะ ถ้าใครอยากให้เขามีสีดำสวยก็วางไว้ ตรงมีแดดกลางแดดนะคะ แดดร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เลยค่ะ แล้วเราก็มาดูวิธีการขยายพันธุ์บอนดำแบล็คเมจิกกันค่ะ ค่ะสำหรับบอนดำแบล็คเมจิกนะคะ เขาก็จะมีไหลนะคะ อันนี้ของเรานี่ต้นโตมากแล้วสำหรับต้นนี้นะคะ ต้นโตมากเลย ต้นนี้เลี้ยงมาโตแล้วนะ เลี้ยงแบบใส่กระถางนะคะ ใส่กระถางธรรมดาดินปลูกธรรมดานี่แหละค่ะ ก็จะเป็น ส่วนส่วนผสมอยู่ในนี้นะคะ ก็เป็นดิน แล้วก็กาบมะพร้าวสับนะคะ กาบมะพร้าวสับแล้วที่ใส่นะคะ ใส่ปุ๋ยนี่ก็คือใส่ปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะ นี่นะคะ เขาก็จะมีไหลออกมาแบบนี้นะคะ เราก็สามารถตัด ตรงนี้นะคะ ตรงข้อของเขา แล้วก็นำไปปลูกนำไปปักชำได้ค่ะ อันนี้ก็จะออกมาอยู่ที่หนึ่ง สอง สาม สี่กับตัวนี้นะคะ เขาก็เราก็จะตัดตรงนี้เลย แล้วก็ตัดตรงนี้ ก็จะได้จำนวนหลายต้นนะคะ เดี๋ยวเรามาตัดกันเลยค่ะ จะทำการตัดข้อหรือไหลตรงนี้นะคะ ก็จะตัดออกมา ตัดออกมานะคะ เสน่ห์ของเขาก็อยู่ที่นี้นะคะ เวลาขยายพันธุ์นะคะ ก็มีไหลนะคะ ไหลเลื้อยออกมานะคะ ทำให้เราตัดไปปักชำหรือปลูกต่อได้ค่ะ ต้นเล็กๆ ถ้าถามว่าต้นเล็กๆ ต้นเล็กๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ อีกกี่เดือนถึงจะออกไหล อันนี้ที่ปลูกไว้ก็ประมาณสามเดือนนะคะ เขาก็จะต้นโตและก็เริ่มมีหัว มีราก มีไหลวิ่งออกมานะคะ เรียกได้ว่าซื้อหนึ่งต้นนี้ขยายพันธุ์ได้ง่ายแป๊บเดียวเลยค่ะทุกคน ยิ่ง ปลูกลงดินนะคะ ปลูกตรงที่ ปลูกขังน้ำนะ ปลูกแช่น้ำไว้ยิ่งแตกก็ดีนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็มาตัดกันเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็ตัดกะประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ก็ตัดเลย ชึบ อ่า ได้จำนวนหนึ่งต้นแล้ว อันนี้ขอวางไว้ตรงนี้ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็จะตัด เท่านี้นะคะ ตัดออกมาแล้วข้างล่างนี้นะคะ ข้างล่างก็สามารถตัดได้อีกหนึ่งต้นนะ นี่ เขาก็จะแตกออกมาตรงนี้แล้วก็เป็นรากออกมาตรงนี้นะคะ แล้วที่เหลือตรงนี้นะคะ ก็สามารถตัดได้อีก มันเขาจะเป็นข้อเป็นปล้องนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นราก อันนี้เราก็นำไปปักชำไปปลูกต่อได้นะคะ นี่เราก็ รื้อดู นี่เลยนะคะ นี่เราก็ทำการตัดลงไปเลย นี่ ได้จำนวนหลายต้นเลยนะคะ ส่วน ตรงนี้นะคะ ถ้าเรายังไม่อยากเอาเขาออกไปปลูกก็ได้นะคะ แต่ตรงนี้เราก็จะค่อยๆตัดลงไปอีกค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็สามารถดึงออกไปตัดได้อีก ไปปลูกได้อีกนะคะ แล้วตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะ อ่า ได้ละ ได้แล้วนะคะ เราก็จะไปทำการปลูกเลยค่ะ เราก็ตัดได้ประมาณนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะไปทำการปลูกเลยค่ะ สำหรับวัสดุที่เราจะใช้ปลูกนะคะ วัสดุที่ใช้ปลูกเนอะก็เป็นขุยมะพร้าวสับแช่น้ำนะ ก็แช่น้ำสัก สามวันก็ได้นะคะ สองสามคืนนะคะ แช่แล้วอันนี้นะคะ เราก็จะเอาน้ำออกทุกวันนะคะ เปลี่ยนน้ำทุกวันนะคะ จน มะพร้าวสับของเราสีเขาแบบน้ำเขาสีใสๆอะเนาะ จะใช้ได้นะคะ แล้วก็ดินค่ะ อันนี้นะคะ เราก็จะใช้ปุ๋ยมูลไส้เดือนลงไปนะคะ อันนี้หนึ่งส่วน ขุยมะพร้าวสับหนึ่งส่วน ดินหนึ่งส่วนนะคะ แล้วก็มูลไส้เดือนประมาณนี้นะคะ ยังไม่ใช้เยอะนะ ต้องรอให้เขาติดก่อนนะคะ อันนี้เราก็ใช้พอประมาณนะคะ กำมือหนึ่งนะคะ ประมาณนี้ค่ะ นี้นะคะ เราก็จะเทส่วนผสมเข้ากันเลย เพื่อที่จะได้ดินร่วนซุยระบายน้ำได้ดี อันนี้ในกรณีที่ปลูกใส่กระถางนะคะ อันนี้ขอใช้มือเลยนะคะ เรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็นำดินรอง ก้นกระถาง นิดนึงนะคะ ก็จะประมาณนี้นะ รองไว้สักนิดนึงนะคะ สักครึ่ง สักครึ่งกระถางค่ะ แล้วเราก็นำ Black Magic ของเรานะคะ ลงไปเลย ลงไปแบบนี้เลยค่ะ เหมือนปลูกต้นไม้อย่างอื่นค่ะ แล้วก็นำดิน ใส่ลงไปเลยค่ะ นำดินใส่ลงไปเลย แล้วก็เรียบร้อยแบบนี้ค่ะ สักหนึ่งกระถางนะคะ เราก็รองดินไว้เหมือนเดิมค่ะ ใส่ไปสักครึ่งหนึ่งนะคะ ใส่ดินเข้าไปสักครึ่งหนึ่ง เลยครึ่งแหละ เสร็จแล้วนะคะ ตรงที่มี ข้อนะคะ ตรงที่มีข้อมีรากแบบนี้นะคะ เราก็นี่เลย ปักลงวางไว้แบบนี้นะคะ วางไว้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ เอาดินค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เอาดินใส่ลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเขาก็จะงอกจะขึ้นมาเองนะคะ ส่วนต้นแบบนี้ที่เป็นต้นแล้วเราก็ปลูกลงปักลงไปธรรมดาได้เลยค่ะ พอเสร็จแบบนี้นะคะ เราก็รดน้ำให้ชุ่มนะคะ รดน้ำให้ชุ่ม แล้วเราก็เอาไปไว้ที่แดดรำไรก่อนนะคะ รอให้เขาติดให้เขารากเดินนะคะ แล้วเราถึงย้ายไป ไว้แดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ อันนี้รอให้เขาติดก่อนนะ แล้วเราก็ค่อยย้ายไป เราก็จะได้ Black Magic หลายๆต้นไว้ปลูกนะคะ ไว้ประดับสวนหรือหน้าบ้านหรือร้านอาหารอะไรต่างๆนะคะ ถ้าใครมีนะคะ ใครมีอ่างบัวนะคะ ใหญ่ๆเลย หรือนะคะทำเป็นบ่อซีเมนต์ใหญ่ๆเลยนะคะ ปลูกแล้วก็เลี้ยงปลาไว้ข้างในนะคะ แล้วก็ใช้ดินบัวนะคะ ปลูกแล้วก็แช่น้ำขังน้ำไว้นะคะ เขายิ่งเติบโตดีแล้วก็สวยค่ะ แล้วก็มาดูอีกวิธีหนึ่งที่ใช้ปลูกกันค่ะ ส่วนอีกวิธีหนึ่งนะคะ เราก็จะมาปลูกปักชำใส่ดินนะคะ ดินเหนียวดินปลูกบัวนะคะ หรือ เราไปซื้ออยู่ที่ร้านต้นไม้นะคะ จะมีดินปลูกบัว แต่อันนี้ดินโคลนนะคะ ดินโคลนธรรมดานะคะ เราก็ปักลงไปเลย วิธีนี้เป็นการปลูกแบบแช่น้ำนะคะ อันนี้เรา ตอนนี้เราไม่มีถัง เขาเรียกว่าอะไร กระถางบัวนะ อันนี้เราใช้ไปเรามีแต่กระถางอันใหญ่ อันนี้เรา เอา เอาถังอันนี้นะคะ มา มาทำให้ดูก่อนนะคะ นี่ก็ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ดินประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ทำการ รดน้ำลงไปเลยค่ะ รดน้ำลงไปนะคะ ปลูกแบบแช่น้ำขังน้ำดินโคลนนะคะ หรือดินปลูกบัวนะคะ ใครไม่มีหาซื้อตามร้านต้นไม้ได้ค่ะ อันนี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยก็จะขังน้ำไว้ประมาณนี้นะคะ แล้วอีกหน่อยเดี๋ยวน้ำเขาก็ใสนะคะ ทุกคนแล้วทีนี้กอเขาก็จะใหญ่ขึ้นแตกกอดีเลยนะคะ แล้วก็สวยด้วยนะคะ นี่ส่วนวิธีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปพร้อมกับการขยายพันธุ์ Black Magic ค่ะ